วันนี้มารีวิวการติดตั้งแอร์ DC 12 โวลต์ใน Toyota Commuter นะครับ สวัสดีครับ ผมเม่น Bigscooter Shop ครับ วันนี้มารีวิวการติดตั้งแอร์ DC 12 โวลต์ใน Toyota Commuter นะครับ แอร์รุ่นนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะติดตั้งกันในตำแหน่งด้านท้ายรถนะครับ ก็มีหลังคนขับก็มีนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้เพราะว่ามันไม่เกะกะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เจาะรูลงข้างรถนะครับ อย่างคันนี้นะครับ ก็ภายในจะทำ built-in มาแล้ว มีที่นอนเป็นแคมปิ้งนะครับ ก็พยายามเก็บสายให้สูงหน่อยนะครับ แผงคอยล์ร้อนคอมเพรสเซอร์นะครับ จะติดแบบแยกนะครับ อยู่ด้านใต้เนื่องจากรถคันนี้โหลดมานะครับ เป็นถุงลมนะครับ ก็เวลาจอดกองกับพื้นมันค่อนข้างต่ำทีเดียว เราก็แยกอุปกรณ์เพื่อยกให้มันสูงขึ้นนะครับ ก็ติดตั้งค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ แนบกับตัวรถเลยครับ รถลูกค้าสายหมอบนะครับ รถคันนี้มีแบตอยู่แล้วนะครับ 12 โวลต์ 280 แอมป์นะครับ มาดูการกินกระแสดูนะครับ รันธรรมดานะครับ จะอยู่ประมาณ 40 แอมป์นะครับ และช่วงบูตจะอยู่ประมาณ 40 กว่า 50 นะครับ งานติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เทสระบบเสร็จแล้วลองยกลงดูนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้ากดถุงลมลงให้กองกับพื้นนะครับ แล้วมาดูภายด้านล่างกันนะครับ เมื่อกองกับพื้นแล้วนะครับ ก็ยังสูงกว่าอุปกรณ์อื่นๆอยู่ดีนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ ตรวจสอบระบบอีกทีนึงก่อนจะส่งนะครับ เทสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อน้ำหยดลงพื้นเรียบร้อยก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าแอร์พวกนี้เหมือนแอร์บ้านเลยครับ จะต้องมีทางระบายท่อน้ำนะครับ ให้น้ำออกนอกตัวรถนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
Thank you.